สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ๊ดรถผ่อนถูกครับ วันนี้พามาดูรถ Eco Car แบรนด์ Nissan กันบ้างนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car สไตล์ Hatchback นะ สไตล์ ห้า ประตูนะ อย่าง Nissan Note นะ มีแนะนำให้ถึง สอง คัน สอง สีเลยนะ เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดสอง วี ปี สิบเก้า ทั้งคู่เลยนะครับ ไมล์น้อยหลักหมื่นและที่สำคัญ สอง คันนี้ได้ส่วนลดไปเลยคันละ สี่หมื่น นะ รับส่วนลดไปเลยคันละ สี่หมื่น ฟังไม่ผิดนะครับ สนใจนะครับ โทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ แต่ละคันไมล์หลักหมื่น แล้วก็ค่างวดนะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ออกรถคนเดียวจบ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถทั้งสองคันดีกว่า ว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่คันแรกนี้ก่อนนะครับ ทะเบียน สามสี่เจ็ดหนึ่ง นะ สีบรอนซ์นะครับ คันนี้ว่าสภาพ สวยๆแบบนี้ได้ออปชันฟังก์ชันและน่าใช้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ อย่างคันคันนี้นะครับ ตัวรุ่น V นะครับ ได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงนี่built-in มาให้ในโคมเรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับสไตล์ V Motion นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมสลับกับสีดำนะครับ เป็นดำเงานะครับ แล้วก็ตัวกันชนเนี่ยไม่มีรอยเบียด รอยครูด รอยกระแทกมาเลย นะครับ รถสวยๆนะครับ สภาพดีการันตีเรื่องโครงสร้างนะครับ กระจกบานหน้าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับ บานเดิม part เดิม ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะมือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมมาเรียบร้อยให้เสร็จสรรพแล้วนะครับ เป็นรถสไตล์ ห้า ที่นั่งนะครับ เหมาะกับคุณผู้หญิงนะหรือคุณผู้ชายที่ต้องการรถขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะ แล้วก็คันนี้นะครับจะได้เป็นล้อแม็ก นะ คันนี้ล้อแม็กมาพร้อมยางของดันลอปนะล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับนี่นะครับแม็ก สิบห้า ยางปีติดรถ นะแล้วก็ช่วงล่างตัวรถนะครับ จุดแต้มสี คิว ซี ให้ดูเลย สภาพตามนี้ อันนี้คือเดิมๆนะครับ สภาพรถเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมานะครับ เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถเนี่ยคมๆแบบนี้เลยนะฮะไม่มีการชนมาเลยนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาหน้าป้ายนะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับ Nissan Note นะครับ แต่มีส่วนลดให้ สี่หมื่น นะ มีส่วนลดให้ สี่หมื่นอ่ามาดูกันต่อนะครับ นี่ดูภายในนะครับ ภายในไม่ช้ำเลยนะ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสภาพสวย คอนโซลนะครับ ตัวหน้ากากคอนโซลช่องแอร์เนี่ยเป็นสีดำเงา นะครับ มีจอนะครับอันนี้มีจอมาให้นะครับ มีจอแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับนะนะ เป็นรถอีโคคาร์ ขนาดเล็กนะครับ กระทัดรัดนะ แล้วก็ เรื่องอการประโยชน์ใช้สอยเนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยมันพับได้อยู่แล้วนะครับ ดูภายใน นะครับ ภายในตัวเบาะอะไรต่างๆ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ตัวเพดาน ไม่มีฉีกขาดเลย นะ ไม่มีฉีกขาดเลยนะ ราคาหน้าป้ายนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดอย่างตัวโครงสร้าง โครงสร้างหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับ จุดแต้มสี Mark คิว ซี นี้ยังอยู่นะครับ จุดแต้มสี Mark คิว ซี ยังอยู่ โครงสร้างทุกจุดนะครับ อันนี้เดิมหมดเลยนะครับ เดิมหมดนะไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหนักนะครับ นี่ครับกระจกนะครับ part เดิมนะกระจก part เดิม อันนี้ก็กระจก part เดิมเช่นกันนะครับนี่กระจก part เดิมบานหลัง ฝาท้ายไม่มีเปลี่ยนนะครับ มีสปอยเลอร์มาให้นะครับ ไฟไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยตัวไฟเบรกเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับ โคมเดิมเช่นกันนะฮะนี่กันชนไม่มีรอยเบียดรอยชนมาเลยนะทั้งสองข้างเลยนะครับ เหลี่ยมสัน body เนี่ยชัดเจนนะครับ การันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่ารถไม่มีการชนหนักมานะฮะอ่าย้ำราคานะครับ ราคาหน้าป้ายเนี่ยสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท แต่มีส่วนลดให้ สี่หมื่นนะ เหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ Nissan Note นะครับ รีบติดต่อเข้ามานะฮะ นี่ดูภายในนะ สวยๆ รถไม่มีช้ำนะครับ รถไม่มีช้ำเลยนะ แล้วก็ตัวนี่มีประแจแม่แรง มีล้ออะไหล่มาให้นะครับ ไม่มีร่องรอยของการติดตั้งตัวถังแก๊สมานะ อันนี้เป็นรถน้ำมันล้วนเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ เป็นรถอีโคคาร์นะครับ พวกตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้าง body ตัวรถหัวน็อตนะครับ ตัวยางหุ้มสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สวยแล้วก็สมบูรณ์นะ สมบูรณ์มากๆ ประตูท้ายนะครับ ประตูท้ายเดิมนะครับ การันตีไม่มีชนหนักด้านท้ายมานะทีนี้เดี๋ยวให้ดูด้านขวา ภายในนะครับ ตัวเบาะนี่สภาพสวย ไม่มีชน โครงสร้างนะครับ ผมจะเน้นเน้นย้ำในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับ จุดแต้มสีนะครับ อันนี้เดิมๆเลยนะ กระจก part เดิม คันนี้ได้ประตูนะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ สามารถกดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ พกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็กดล็อกตรงนี้นะครับ ไม่ต้องหยิบออกมาไขนะครับ อันนี้คือความสะดวกสบายของคันนี้นะครับ แล้วก็กระจกอันนี้ก็ยังเป็น part เดิมอยู่นะครับ พวกตัวโครงสร้าง โครงสร้างเดิมนะครับ พวงมาลัยสภาพสวยนะ เป็นแบบท้ายตัดนะครับ แล้วก็คันนี้มีระบบ auto auto stop ด้วยนะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟหน้าสูงสูงต่ำได้นะ แล้วก็คันนี้นะครับ ไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อย ไมล์น้อย เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ท คันนี้เป็นระบบ Push Start Engine นะครับ ตรงนี้นี่ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวปุ่มสตาร์ท เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นี่เลขไมล์แปดหมื่นแปดพัน นะครับ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร นะครับ อันนี้คือไมล์แท้แล้วก็แอร์เย็นด้วยนะครับบอกเลยว่าแอร์เย็นแอร์ฉ่ำมากนะครับ นี่หน้าจอวิทยุนะครับ หน้าจอวิทยุจะเป็นแบบนี้เลย นะแล้วก็ได้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นนะครับระบบไฟทำงานปกติเลยไม่มีปัญหาใดๆนะครับอ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่อง โครงสร้างด้านหน้าคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าภายในห้องเครื่องโครงสร้างคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกัน เอาละครับมาดูกันต่อนะครับนี่สตาร์ทเครื่องไว้นะครับเครื่องยนต์ เดินนิ่งปกติเลยนะครับเป็นรถอีโคคาร์ นะครับคันนี้เครื่องยนต์อีโคคาร์เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดเลย แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ตัวโครงสร้าง หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลย นะครับหัวน็อตเดิมๆ คานหน้านะครับคานหน้าอันนี้คือเดิมๆเลยนะโครงสร้างด้านหน้าตัวแผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้นะเบ้าซุ้มโช้คด้านหน้าขวานะครับตัวแผ่นเพจ โครงสร้างเดิม รูน็อตอะไรต่างๆตรงนี้เดิมหมดนะครับพวกสติ๊กเกอร์มอกนะครับเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูราคาหน้าป้ายคันนี้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ คันนี้มีการปรับลดมานะครับล่าสุดนี่คือ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแต่ตอนนี้ ลดเพิ่มเติมให้อีก สี่หมื่น นะครับก็จะเหลืออยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันสองร้อย บาทรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะฮะเท่านั้นไม่พอนะครับเดี๋ยวมาดูอีกคันนึงนะครับคันนี้เป็นสีแดงนะครับ คันนี้เป็นตัวรุ่นเดียวกันเลยนะ หนึ่งจุดสอง วี นะครับปีสิบเก้า นะคันนี้ราคาหน้าป้าย สามเก้าเก้านะครับราคาหน้าป้ายสามเก้าเก้าได้ส่วนลดเหมือนกันครับ สี่หมื่น เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับทั้งคู่นี้สองคันนี้นะชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยผ่อนเท่ากันครับ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับผมนะลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับเห็นแล้วติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะนี่ ห้องเครื่องรายละเอียดห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์อีโคคาร์นะเป็นรถเล็กนะครับเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวแผ่นเพจสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ คานหน้าอันนี้ต้องบอกเลยว่าคานหน้าตรงนี้เดิมเลยนะครับคานหน้าเดิมๆคานหน้าเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิม รายละเอียดรูน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับตรงนี้เดิมหมดนะ ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านใดที่หารถอีโคคาร์นะครับนักศึกษาจบใหม่นะที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับเช่นพนักงานเซเว่นนะครับลูกจ้างนะครับเกษตรกรพนักงานบริษัทข้าราชการออกรถได้หมดเลยนะฮะอยากได้รถคันเล็กๆไว้ให้ลูกใช้นะครับหรือถ้า วัยรุ่นท่านไหนที่เพิ่งเรียนจบแล้วรายได้ยังไม่เยอะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆโทรหาผมได้เลยนะได้รถไปใช้แน่นอนนะครับดันให้จบทุกเคสได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์คันนี้ นะอ่ะมาดูเลขไมล์ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่รู้สึกว่าจะ สี่หมื่น นะ นี่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับ ภายในสวยนะครับ คันนี้ก็ไม่ช้ำเลยภายในพวกตัวโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเสา A นะครับ กระจก part เดิมนะครับ ตรงนี้กระจก part เดิม ผมให้ดู ผมจะเน้นในส่วนของตัวโครงสร้างเนาะ นี่ให้ดูโครงสร้าง เสากลางนะครับ ตรงนี้เดิมไม่มีชนนะครับ กระจกก็ยังคงเป็น part เดิมอยู่นะ แล้วก็ประตูด้านหลังนี้เปิดได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับ เปิดได้กว้าง องศาเปิดประตูนี้กว้างนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับให้ดูด้านท้ายและจำทะเบียนไว้นะ หกห้าหนึ่งเจ็ด นะ สีแดงนะครับ น่าใช้นะ รถรถอีโคคาร์นะครับ จัดไฟแนนซ์ยอดเต็มได้ปกติเลยนะ ภายในกว้างแล้วก็สวยนะ เก็บของได้เยอะนะครับ ล้ออะไหล่ประแจแม่แรงมีมาให้นะ ล้ออะไหล่ประแจแม่แรงมีมาให้ รถเดิมนะครับ มือเดียวนะครับ โครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้เดิมหมดเลย จุดแต้มสีมาร์ค คิว ซี นะครับ เดิม อันนี้การันตีเลยนะ รถที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่คือเป็นรถที่เราคัดเกรดมาแล้วนะครับ ว่าไม่มีการชนหนักกลับสีกอไม้นะครับ นี่โครงสร้างตัวรถนะครับ โครงสร้างเดิมๆ ภายในกว้างนะครับ ต้องบอกเลยว่า Nissan Note ภายในไม่เล็กนะ ภายในกว้างนะครับ นั่งสบายสบายเลย สี่ คนไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ หาที่จอดง่ายนะครับ ภายในสวยๆนะครับ รายได้ไม่ต้องสูงก็เป็นเจ้าของได้นะสำหรับ Nissan Note นะครับ นี่ให้ดูเลยโครงสร้าง โครงสร้างตัวรถเดิมนะ สนใจสีไหนโทรหาผมได้เลยนะ มีให้เลือก สอง สีนะครับ ราคานะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ส่วนลดไปเลยทั้งทั้งคู่นะ คันละ สี่หมื่น นะครับ จัดฟรีดาวน์ยอดจัดเต็มๆนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 หรือจะนัดดูรถกันก็ได้นะครับ ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมรถได้เลยนะครับ ต้องการรายละเอียดตรงไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย แอดไลน์ได้นะครับ เบอร์นี้หรือจะโทรกันเข้ามาก็ได้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรมาหาได้เลย ยินดีรับสายนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตรถผ่อนถูกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ